สบายดีทุกคนสบายดีกันตอนบ่ายๆเด้อเนาะตอนนี้เราก็พาทุกคนมาเซเว่นอีกรอบสองเนาะเนื่องจากว่าทุกคนก็สิได้เห็นแล้วเนาะ เซเว่นเปิดบ่ทันฮอด24ชั่วโมงแล้วเนาะบอมเนาะ
แม่น
ของก็หมดไปแล้วเนาะทุกคนแต่มื้อนี้เนาะก็เป็นประมา
มื้อที่10
ณมื้อที่10เนาะมื้อที่10นี่แหละแล้ว เราก็สิมาสำรวจเบิ่งสินค้าของเซเว่นอีกรอบหนึ่งเนาะว่าเพิ่นสิสต็อกเครื่องเข้าหรือบ่หรือจั่งใดเนาะทุกคนเพราะว่าเซเว่นเครื่องหมดแต่มื้อแรกเลยเนาะ หลังจากนั้นคิดว่าเครื่องก็บ่ทันมาอีกเนาะทุกคนแล้วจนมามื้อนี้เนาะเป็นมื้อที่10แล้ว
แม่น
คนเข้าเซเว่นกันยังหลายเนาะทุกคนแต่ว่ารอบนี้เพิ่นจะจอดรถเป็นระบบระเบียบแล้วเด้อเนาะ <laughs> เพราะว่าช่วงนั้นก็วุ่นๆแน่น้อยนึงเพราะว่าเซเว่นเปิดใหม่เนาะเพิ่นยังบ่ทัน ได้เฮ็ดบ่อนจอดรถให้บัดนี้ก็คือเฮ็ดให้แล้วเนาะทุกคนคนก็สิมาหลายอยู่แบบนี้เบิ่งรถจักร
คนยังมาหลายอยู่เนาะ
เรียงแถวอยู่เลยบ่
เบิ่งบรรยากาศเบิ่งรถอยู่ทางนี้ก็ยังเป็นแบบ เริ่มมาหลายเนาะเริ่มลุมาซ้ำนี้พอดีเป็นโมงที่กำลังเลิกการ
เลิกการเนาะไปเดี๋ยวสิพาทุกคนไปสำรวจเบิ่งสินค้าอยู่เซเว่นเนาะว่าสิมีหยังแด่มามื้อนั้นบ่มีหยังเลยทุกคน
แม่นมืด
มืด
เปิดพันฮอต24ชั่วโมงมืดก่อนเนาะ
อันเครื่องกรองเครื่องอันเดยวก็เปิดเฮ็ดอันเครื่องน้ำเย็นอันเดียวนะกรองน้ำมาเลยนะก็จนว่าได้บอกให้ว่าพักก่อนว่าซ่านเครื่องมันเป้
เออ เป เปสองหอบพุ่นเนาะ
ไปมื้อนี้ก็สิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งเนาะข้างในว่าสิเป็นจั่งใดเนาะตอนนี้เพิ่นก็คือแบบเริ่มสต็อกเครื่องเข้ามาแล้วเนาะบอมเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งสำรวจเบิ่งเนาะว่าสินค้าอยู่เซเว่นสิซื้อเขาใดเนาะทุกคนหลายอันแฮงเนาะคือว่ามีแบบครบจบอยู่ในเซเว่นนี้เลยเนาะ
แม่น
ไป ทุกคนตอนนี้เราก็มีงบ100,000กีบเนาะ มาเบิ่งกันว่า100,000กีบนี่เราสิได้เท่าใดเนาะทุกคนไปจะเข้าไปเบิ่งกันเลย
อื้อหือ โอ้โหขนาด
ราคาน่าจะ
มาฮอตก็สิเอาไอศกรีมเลยวะอันเท่าไหร่นี่
เบิ่งกันแล้ว เบิ่งก่อนเบิ่งราคาเพิ่นบ่ติดราคาเธอ
เนาะเพิ่นบ่ติดราคาใส่ มีแต่ติดรสมักไอศกรีมรสนั้นรสนี้ให้ซื่อๆแล้วก็มีระเบียงให้นั่งแบบนี้เนาะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกันเนาะว่าสิมีอิหยังแด่อยู่นี่
นั่งก็ได้มาแบบลงมือนั่งตากแดดก็ได้
อืม
ยาสีฟัน
แปรงสีฟัน
ลูกหัวสิ
เบิ่งขนมเบิ่งขนมอ้าขนมจนหมดเบิ่งแม
เลือกดีกว่า
ป้า <laughs> อันนี้แม่นอัน
ยูโร
ขนมอันนั้นนี่นะ
ยูโรเนาะ
รู้ไหมอันนี้เพิ่นก็หมด
เออบางอันก็ยังเติมบ่ทันขนาดว่าเพิ่นมาเติมแล้วเดะนะทุกคนก็ยังหมดบางอันหั้นก็ยังเพิ่นเติมมาแล้วเนาะก็บักหลายๆเนาะแล้วบางอันที่เพิ่นเติมบ่ทันก็คือหมดแบบนี้เลย
หมด แม่น
หมดเราซื้อหยังเอา
มื้อนั้นเราซื้อรสมะพร้าวบ่
เอามาเคียงเนาะ
ลองเอารสมะเกียงเบิ่งเท่าใดราคา
3,000
โอ้ 13,000 กีบ
13,000 กีบ มื้อนั้นกินอันนั้นอัน เจ็บแข้วเด้อันเปลี่ยนดอกแข้วใหม่แล้วโอ้กินก็บ่ได้ทุกคนเจ็บแฮง
ป้าบุกไม่อยู่ หมดเลย ป้า บุกไหม
ขนาดเติมแล้วได้บอมถ้าน้องบอมมาเห็นมืออันที่หลังจากที่เฮามาเนาะแต่ละตอนนั้นน่ะเครื่องมันบ่มีเลยอันนี้นะมันจะพลาด
มื้อนั้นจนเต็มเลยเนาะมันที่บ่มี นี่เพิ่นเอามาเติมแล้วเด้เออ เอาหยัง บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง คนก็เข้ามาได้ตลอดเลยเนาะนี่ โอ้อันนี้เป็นโซนไส้กรอกเนาะ หอมแห้งอันนี้โอ้เบิ่งแม่ทุกคน อันนี้เฮ็ดตลอดเลยเนาะเย็นสดชื่นลองเลย เจ้าข้อใด โอ้โห ขนาดว่าแป๊บ โคกเนาะจอกกลาง 14,000 กีบทุกคนอันนี้เป็นจอกกลางได้ ลองไปซีมาหนึ่งอันเท่าใด 21,500 ป้าบ่เคยกิน
แต่ทุกคนมีนะ
เครื่องเต็มเลยเนาะ
นี่ก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้
อันนี้ก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนแซนด์วิชเนาะอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกเนาะทุกคนส่วนนั้นจะเป็นพวกโซนหม่าล่า ข้าวกล่อง โซนนี้จะเป็นโซนข้าวกล่องเนาะกรุณาชำระสินค้าก่อน อุ่นอาหารเด้ออ๋อ เราต้องถ้าว่าเราสิกินเราต้องเอาอันนี้ไปจ่ายเงินก่อนจึงมาอุ่นอาหารเนาะ เพิ่นก็ติดราคาอยู่เนาะ อ๋อสินค้าตัวนี้ก็หมดพี่น้องนี่ หมดเลยขนมนี่เนาะอันนี้เป็นแต่ เป็นขนมปังเนาะ นี่ เป็นขนมอันนี้เนาะ หมด อ๋อหมดหลายเนาะทางนี้เนาะ เพิ่นเติมสต็อกทางอันแซนด์วิชพุ่นเนาะแต่ว่าทางขนมพี่ยังหมดหลายอยู่เนาะ เอา ซอกตู่เกือบบ่เห็น ทางนี้ก็จะเป็นโซนน้ำเนาะ นี่โซนขนมโอ้ขนมเลทางพี่เนาะซอกบ่เห็นมาสุดแล้วนี่นะ ยังหลายเนาะทางนี้เนาะ มันบังนะบ่เห็นเนาะ
บ่เห็นซอกบ่ร้อน
อืม
คนหลายโพดมื้อนั้นน่ะมาจังหวัด
เออมื้อนั้นคนหลายมื้อนั้นนะ
มีโยเกิร์ตเนาะ
มีเบิ่งอัน โออิซิตุกเขาได้อยู่เบิ่งดู
5,500
โออิซิ
โออิชิ 4,000 คือเพิ่งมา
เออเอาตุกหนึ่ง โอ้ เพิ่นเติมให้ตลอดเลยเนาะหมดแล้วเพิ่นเลื่อนมาเองเนาะ
ไป ไปเอา ลองเบิ่งน้ำไป
ลองน้ำ ไปสิกินน้ำปะ
กินวะ
เออบ่กิน
เอ้า หนาวนะทุกคน
เข้าอยู่นอกละฮ้อนเข้ามาในละหนาวเป็นตามมายามฮ้อน
ทุกคน แป้งนัวอยู่เซเว่นนะสิเป็นแบบนี้เนาะ
แม่
คู่ครัว
เป็นคู่ครัวเนาะ
ผงชูรสแท้
อายิโนโมโตะ
เม็ดใหญ่เด้บอม
อืม โอ้ไม่เคยเห็นเนาะแบบนี้
แม่นแต่ส่วนหลายเฮากินเฮาคิดว่าอันแป้งนัวที่เพิ่นอันนำเข้ามาจากไทยหั่นแหละแม่นแป้งนัว เฮากินแม่นแตะกาจองเนาะทุกคนแท้จริงมันเป็นแบบนี้เนาะ แม่น
กาคู่มือคู่ครัวเนี่ยบ่เคยกินเนาะ
แม่น หาแต่เห็นอยู่เซเว่นได้แบบนี้นะ
ราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าใด
25,000 กีบ
25,000 กีบ
ชื่อเมื่อวานนี้น้องบอกไปซื้อเป็นหน่วยขวด30,000 กีบ เป็นหมวกกาจอกขนาด
เด้
อันนี้6,000 กีบอันนี้เท่าไหร่
ครบหมดจบอยู่บ่อนนี้เนาะน้ำมันตุก 35,000 น้ำมันพืชเนาะ ก็สิมีหลายอันแหงเนาะอยู่ตามบ่นี่แล้วก็กะปิ กะปิแท้ กะปิแท้ กามะนาว7,000 กีบ สิไปแม่น
หมดหลายเลยเนาะ อันนี้นะ
โง่หมดเลย
โยโย่ยำยำเผ็ด โยโย่ ยำยำเผ็ด
มืดอันนี้ก็ได้ ไปเอาเท่านี้เนาะ ไป
สามอย่าง
แล้วไปจ่ายเงิน
คนคือมื้อนี้น้องบอมน้องยุติพาทุกคนไปเบิ่งสินค้าลาวเนาะอยู่ที่เซเว่นเนาะทุกคนมาเบิ่งกันว่าสินค้าลาวเนาะแม่นหยังเนาะก็คือเบียร์ลาวเนาะทุกคนนี่มาเบิ่งราคากันเนาะว่าสิส่ำใด โอ้ มีหลาย
สี
มีหลาย มีหลายอยู่เลยเนาะ
อยู่เซเว่นกับอยู่บ่อนอื่นสิราคาแตกต่างกันบ่เนาะทุกคนแต่เราก็บ่ฮู้ว่าบ่อนอื่นราคาเท่าใดเพราะว่าบ่ได้กินเนาะ
นี่ราคาเบียร์ลาว
<laughs> ปองเท่าใดนี่
อ่า ป่องน้อย อันนี้แพ็คเนาะแพ็คหนึ่ง
เป็นแพ็ควะ
58,000ป่องหนึ่ง10,000กีบ
โอ้ก็ถูกอยู่แล้วบ่เนาะปอง10,000
ป่องหนึ่ง10กีบอยู่นอกป่องหนึ่ง15 12
11 11 12แล้วปองยืดละ15ปึ้งปองยืดเขาเด้อ
นี่ ป่องหนึ่ง
ปองยืดก็15คือกัน
5 คือกัน
คือส่ำกัน
แต่ว่าชื่อว่าถูกอยู่ใดอยู่นอกขึ้น11 12แล้วเนาะ ไปเดี๋ยวเราก็สิจ่ายเงินเนาะมาเบิ่งกันว่าสิซื้อเท่าใดกับสินค้าสามอย่าง
ไป
ขนม
คนก็สิหลายๆหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนแต่เพิ่นก็ต้องเรียงคิวกันเนาะ นี่ เราก็สิเรียงคิวกันจ่ายเงินก่อน คนกำลังเริ่มมา นี่เนาะก็สิมีคนออกคนเข้าอยู่แบบนี้ตลอดเลยเนาะ แต่ว่าเปิดมาได้โดนเติบแล้วคนยังแห่มาเต็มเลยเนาะทุกคนเพราะว่าสินค้าไทยดีแฮงเนาะคนลาวหั้นมักชอบสินค้าไทยแฮงทุกคนเบิ่งจากการเข้าเซเว่นก็ได้เลยเนาะเพราะว่าเซเว่นก็สะดวกสบายแฮงเนาะเปิด24ชั่วโมง คนก็สิแน่นหนาอยู่อย่างเหมือนเดิมเนาะ ทุกคนก็ยังสิงงแหละเอ๊ะเมื่อกี้เห็นออกไปนอกแล้ววันนี้คือว่าเข้ามาในอีก
เออ
<laughs> เมื่อกี้อันเฮาซื้อเอาอันเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นะแซนด์วิชเนาะเฮายังได้อุ่นก่อนเนาะทุกคน
แซนด์วิช แม่นเราต้องอุ่นก่อน
ต้องลองทา
อุ่นประมาณ2-3นาทีก็ได้เนาะ นี่ก็คือบิลที่เราได้ จ่ายเมื่อกี้นี้ สามอย่างคือ51,000กีบ
สามอย่าง แท้เนาะสามอย่าง
คือ51,000กีบที่หิวเบิ่งเลยทุกคน
<laughs> โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเราถ้าเอาแซนด์วิชก่อนเนาะตอนนี้ยังอุ่นอยู่3นาทีเนาะ
ทุกคนคือตอนนี้ก็มาฮอดห้องแล้วเด้อหลังจากที่ไปเซเว่นเนาะทุกคนไปซื้อแซนด์วิชแล้วก็ข้าวนมแล้วก็น้ำโออิชิเนาะตอนนี้เราก็ได้ให้พนักงานเพิ่นอุ่นแซนด์วิชให้เนาะก็คืออื้อหือหอมแฮงทุกคน
เคยกินตอนที่เพิ่นแจกให้เนาะแซ่บๆทุกคน
อันนั้นเป็นแซนด์วิชเนื้ออหย่างก็เนื้ออัน
จากบ่ฮู้อะ
เอาใน
อันนี้เนื้อมะพร้าวอ่ะ
ในสาลีมะพร้าว ไอ้มันในฮอนดอกเนาะ
อันหอมพร้าว หอมพร้าวกับสลี ตัวนั้นแซ่บเลยตัวนั้นน่ะ
เงาแล้วก็เคี้ยว
ตัวนั้นแซ่บ
ตัวนี้หอมเนาะ
ตัวนี้หอมเลยหอม
เป็นครั้งแรกนะทุกคนที่ได้กินแซนด์วิชอยู่อันในการอบเนาะตอนนั้นเราเพิ่นกินนั้นมันไม่ได้อบเพิ่นเนาะ
แม่ไปอบ
มีพี่ FC หลายคนเว้าว่าหลายคนเนาะคนว่าอันนั้นคือแซนด์วิชเนาะอันถ้าจะกินฮะต้องไปให้พนักงานอบให้ก่อนแต่ว่าอันนั้นเพิ่นแจกให้แล้วเพิ่นก็ให้เฮามาเลยเนาะแบบนี้นะเป็นของแจกนะทุกคน
ไม่ละเอาไปกินเลย
ตัวนี้นะคะเขาซื้อนำแบบเซเว่นแท้ๆเพิ่นต้องอุ่นให้เฮาอยู่แล้วเนาะเพิ่นก็ถามเฮาว่าสิอุ่นบ่บ่อุ่นบ่แบบนี้เนาะ
แล้วแต่ผู้อุ่นก็ได้จ้ะ เพราะอันนั้นมันแข็งแข็งน้ำมันจะป๊อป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 คอมคอมคอม
เจ็บแค้วตอนนั้นเนื้อมันก็จะประมาณนี้เนาะมีสาลีแล้วก็ มะพร้าวมีมะพร้าวใช่น้ำ แซ่บแซ่บ คักเลยเนาะแซ่บเลยตัวนี้เนาะ พี่จงเออจัดสีมาหนึ่งก่อนแซ่บหอม
อำเภอแบบ ไปบ่ายมาไปโรงเรียนเป็นทุกคนสามารถเข้าไปเซเว่นมีครบทุกอย่างเนาะ มันอบคือแบบไวๆ
ราคา21,000 กีบเนาะ
1,500 ค่ะเราก็ต้องมี เราก็ไปเซเว่นมื้อนี้เนาะทุกคน ก็ได้อยู่3ชิ้นเนาะหมดเงินอยู่5ปลายพัน ก็คือว่าคุ้มอยู่เนาะหมดเนาะ สินค้าทุกอย่างเนี่ยบ่มีทุกคน หมดเพิ่นสต็อกบ่ทันเนาะ สินค้าของอย่างเพิ่นก็เอามาหันละมีหมดละเนาะอยู่ที่แบบอันที่แบบมีของกินนี่เนาะ
ตอนนั้นเราไปอันนี้มืดเนาะ
บ่มี
พวกแซนด์วิชพวกอันไส้กรอกอีหยังขนมปังอีหยังพวกข้าวกล่องนะคุณ
หมด
หมดเลย
มาละ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเอามาแล้วเนาะแต่ว่า แบบสินค้าเป็นขนมเป็นอีหยังหันหักมืดเนาะแต่เป็นแซนด์วิชนี่เพิ่นเอามาได้3 มื้อนี่แล้วเนาะหอมเนาะตัวนี้เนาะ น่าเขาลองซื้อรสอื่นมากินบ่ รสนี้มักรสเนี่ยหอม
มันมีมัสลีเอ้ยมันก็หอม โอเคเนาะทุกคน เราก็สิลาทุกคนไปก่อนเดียวเนาะอันได้ยินข่าวมาว่าเซเว่นจะเปิดสาขาที่2แล้วเด้อเนาะ
ในวันที่
ไวๆนี้
16 เดือน 10เนาะ
เนี่ยเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งว่าอยู่ที่ใดเนาะทุกคนแต่ตอนนี้เพิ่นยังพันเปิดเนาะวันที่16นี้เพิ่นจะรอเปิดเพิ่นว่าเนาะ
แม่นเปิดไวๆนี้ แต่ว่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นเปิดอยู่แถวใดเนาะ เริ่มมีหลายสาขา
ละ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่10ละคนยังแน่นหนาอยู่ตอนให้น้องบอบน้องยุบไปให้มันตอนเวลา9 โมงเขาเจ้ายังบ่ทันเลิกการ
แม่นเริ่มมาลุมาหลายได้ตอนเขาไปก็ได้
พอดีเขาออกมาเริ่มลุมา
แม่น
เขาเจ้ากำลังเลิกเรียน
11 12 โมงนักเรียนเนาะเลิกเรียนเขาเจ้าบางคนเขาก็บ่ได้เมื่อเขาก็ไปนั่งกินข้าวกินน้ำอยู่หั่นเนาะข้าวกล้องเพราะว่าช่วงนี้มีข้าวกล้องเลยทุกคน
เมื่อ ครบจบ
ครบจบอยู่หันทีเดียวเลยนะได้กินอาจจะกินก็ให้เพื่อนอุ่นให้อยู่หันแต่ว่าเราต้องไปชำระเงินก่อนแล้วเราจึงไปให้เพื่อนอุ่นให้เนาะ
เสียดายแต่ว่าอยู่ไกลโรงเรียนเขาเนาะคันอยู่เกอร์ก็สิสะดวกสบายอยู่
แม่นย่างไปซื้อข้าวกล้องอยู่หันมากิน ก็บ่แพงปานใดนะทุกคนข้าวกล่องนะ
โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะกินนี่ก็กินไปกินมาก็สิหมดหลายคิดว่าสิได้หลายอันเอ้ย
อืม
<laughs> ในแต่สองอัน
คือว่าตึงๆเนาะ
แม่ไอ้คือว่าตึงๆจับนะตึงๆคือว่าสิได้หลายอันแท้ได้สองอัน โอเคเนาะทุกคนลาไปก่อนเด้อ กินก่อนเลยนะ
<laughs> แซ่บบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย